ท่านผู้ชมนะครับขณะนี้ผมอยู่นะครับบ้านนอกอยู่ที่บริเวณหน้าด่านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติที่ไม่สะดวกในการที่ว่า กรณีที่ท่านเอารถใหญ่มาแล้วท่านอยากจะขับขี่มอเตอร์ไซค์ ในจุดตรงนี้นะครับทางเจ้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้มีบริการให้เช่ามอเตอร์ไซค์ นะครับสำหรับขึ้นไปเที่ยวข้างบนอันนี้น้องๆมาเช่ามอเตอร์ไซค์ใช่ไหม เรา เพิ่งรู้ไหมรู้มาก่อนไหมว่าเมื่อก่อนว่าตรงตรงนี้ตรงของอุทยานนี้มีให้เช่า
ไม่ทราบ
ส่วนใหญ่ก็จะเมื่อก่อนก็จะเป็นเห็นของเอกชนเนาะ
ใช่ค่ะเหมือน search มาก็จะแบบว่า
โอ้ แล้วอัตราค่าบริการล่ะครับพี่
จะอยู่ที่ห้าร้อยบาทต่อครั้ง
อ๋อก็ก็คือโอ้ก็ไม่แพงนะ
ครับผมถ้ามาแต่เช้าก็คือคืนเย็นครั้งเดียวเลยทีเดียวเลยอย่างนี้ครับ
โอ้ โอ้หนึ่งวันเลยนะ
ครับผมหนึ่งวันไปเลย
แล้วหนังน้ำมันล่ะ
น้ำมันเติมกันเองครับผม
โอ้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นักข่าวบ้านนอกได้เดินทางมาเป็นสิบสิบครั้งเลยแล้วก็เพิ่งได้รับความรู้ใหม่แล้วก็สำหรับท่านที่ถามเข้ามาในเพจหรือว่าทำในห้องข่าวนะครับ
คืนตังค์ทุกคนก่อน
เรื่อง
เบิก
ในในเรื่องของการเช่าจักรยานยนต์ก็คือท่านที่ไม่มีรถจะสามารถเออคือไม่สะดวกหรือว่าเอารถใหญ่มาแต่อยากจะขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเที่ยวเที่ยวบริเวณนี้ก็คือมาติดต่อตรงนี้ได้
ครับ
ก็คือเอกสาร ในการ
ก็ใช้บัตรประชาชนมัดจำไว้จำนำไว้แค่นั้นเองครับผม
อ๋อก็คือใช้บัตรเอกสาร
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนบัตรประจำตัวของท่านผู้ชมนะครับก็มาติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะครับที่มาเที่ยวตรงนี้นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถเจ้าหน้าที่เองที่มาทำงานแล้วก็ก็คือมาจอดไว้แล้วก็
ไม่แต่ไม่ได้มีทุกวันนะครับบางวันก็ไม่มีเพราะว่า
อ๋อบางวันก็ไม่มี
ถ้าบางเจ้าหน้าที่ไม่ได้เอารถออกมาก็คือคือไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ทำเป็นประจำอะครับผม
อ๋อครับ ครับก็คือเอาไว้ไปเอาไว้คือมาจอดทำงานก็
ถ้าวันไหน เพื่อไว้ไว้สำรองไว้เฉยๆสำรอง
อ๋อเอาไว้สำรองเผื่อนักท่องเที่ยวเขาอยากจะไปเที่ยวจริงแล้วเขาไม่มีรถ
ครับถ้าเขาอยากจะไปเที่ยวจริงๆแล้วไม่มีรถมาเลยมาน้องมาไกลอย่างเงี้ย
โอ้โหดีมากเลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มน้องๆนักท่องเที่ยวนะครับวันนี้ก็นะครับได้มาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วก็นี่เลยท่านผู้ชมนะครับมาเลยสำหรับท่านที่ขี่รถ
สำรองไปเฉย ถ้าอย่างเงี้ยเขาก็อันอย่างนี้เขาก็ไม่ปล่อยให้เช่าเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ญาติเขาห่วงไงครับว่ารถ้เขาใหม่อย่างเงี้ย
โอ ก็เขาจะเป็นบางคันที่แบบว่าที่แบบเอออันนี้
ก็เป็นบางคัน ที่ยังที่ที่ว่างวันนี้วันนี้ว่างไม่ได้ใช้รถอะไรอ้ย่างนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำประจำ
โอ ครับผมโอ้โหนี่ยังนี่ใหม่อยู่เลยอ่ะ
อันนี้เพิ่งล้างมาให้
โอ้ <laughs> นะครับขอบคุณมากเลยครับผม
บางวันก็ไม่มีนะครับผมบางวันก็ไม่มีไม่ได้มีทุกวัน
นะ ครับผมก็คือ ท่านก็อ่ะวันวันไหนมาก็ลองมาติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงนี้ดูนะครับก็
ครับ มีแต่ฉุกเฉิน
สำหรับอยากจะขี่รถชมวิวบริเวณนี้ขอบคุณมากครับผมนี่คือนะครับอ่ะสำหรับท่านที่มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ขอให้ท่านเที่ยวอย่างมีความสุขกลับไปนะครับที่นี่นะครับนักข่าวบ้านนอกรายงานจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ